จากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดสงขลาและพัทลุงนะครับภาคเอกชนสงขลาเองก็เตรียมที่จะยื่นเสนอผลักดันท่องเที่ยวและขอปรับสมดุลน้ำมันดีเซลจาก บี ห้า เป็น บี สิบสอง ช่วยลดต้นทุนพลังงานให้ประเทศและบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประกอบการรวมทั้งประชาชนครับ ในโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดสงขลาและพัทลุงในวันที่ สิบห้า เมษายนที่จะถึงนี้นั้นนะครับนายไพโรจน์ชัยจิรธิกุลตัวแทนภาคเอกชนจังหวัดสงขลาเตรียมยื่นข้อเสนอคณะรัฐมนตรีในสองประเด็นหลักประกอบด้วยขอให้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเน้นเชื่อมโยงการท่องเที่ยวโดยให้จังหวัดสงขลาเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชื่อมต่อไปยังพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมองว่าจังหวัดสงขลามีศักยภาพทั้งอาหารและแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นแต่ภายหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการในพื้นที่เป็นอย่างมากครับ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะคือราคาน้ำมันเนื่องจากวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ทราบว่ากระทรวงพลังงานจะไม่สามารถตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่สามสิบบาทหากเป็นเช่นนั้นนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือต้นทุนน้ำมันทั้งผู้ประกอบการขนส่งและประชาชนผู้ใช้น้ำมันดีเซลอาจจะต้องใช้น้ำมันในราคาเฉลี่ยลิตรละสามสิบห้าบาทและหากหลังวันที่ยี่สิบพฤษภาคมนี้มาตรการของกรมสรรพสามิตจะสิ้นสุดลงก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงถึงลิตรละสามสิบแปดบาทค่ะ
ที่ผ่านมาครับประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยได้แจ้งกับผู้ประกอบการขนส่งและโลจิสติกส์ทั่วประเทศแล้วว่าหากไม่มีการตรึงราคาน้ำมันดีเซลหลังวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นั้นนะครับทุกๆหนึ่งบาทของราคาน้ำมันดีเซลที่เพิ่มขึ้นจะต้องปรับราคาขนส่ง สามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากภาคเอกชนเองก็ไม่สามารถแบกรับต้นทุนได้ไหวอีกต่อไปนะครับจึงอยากฝากท่านนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเร่งพิจารณาและดำเนินการแก้ไขโดยด่วนครับ
อย่างไรก็ตามค่ะภาคเอกชนก็เตรียมเสนอทางออกการแก้ไขราคาน้ำมันดีเซลในที่ประชุมกรอพาณิชย์ภาคใต้คือการปรับสัดส่วนน้ำมันไบโอดีเซลเช่นน้ำมัน บี ห้า หากปรับสมดุลใหม่เป็นน้ำมัน บี สอง หรือการผสมไบโอดีเซลไป สองเปอร์เซ็นต์ นะคะจะทำให้ต้นทุนน้ำมันลดลงประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด บาทต่อลิตรและช่วยประหยัดต้นทุนพลังงานให้กับประเทศไทยประมาณ หนึ่ง พันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทต่อเดือนนะคะซึ่งภาคเอกชนก็มั่นใจค่ะว่านายกรัฐมนตรีนั้นทำได้เลยแล้วก็ทำได้ทันทีด้วยค่ะ
สงขลาและพัทลุงนะครับโดย เน้นเรื่องการท่องเที่ยวเชื่อมโยงนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่อยากฝากและ ที่สำคัญมากถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือเรื่องราคาน้ำมันนะครับ แต่ผมเข้าใจครับปัจจัยต่างๆเหล่านี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียมากมาย เราไม่ได้พูดถึงผลประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เป็นจุดที่ต้องหาความลงตัวของน้ำมันดีเซลเพื่อให้ภาคธุรกิจภาค ประชาชนเนี่ยได้ใช้น้ำมันที่ถูกลงนะครับ ตรงนั้นจะมีประโยชน์มากและท่านนายกรัฐมนตรีสามารถทำได้เลยทำได้ทันทีนะครับ